อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ คือผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย โดยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือสำคัญในการก่ออาชญากรรมและกระทำความผิดนั้น ประเภทของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ หนึ่ง พวกเด็กหัดใหม่ สอง ผู้วิกลจริต สาม อาชญากรที่รวมกลุ่มกันกระทำความผิด สี่ อาชญากรมืออาชีพ ห้า พวกหัวพัฒนา มีความก้าวหน้า หก พวกคลั่งลัทธิ พวกช่างคิดช่างฝัน เจ็ด ผู้ที่มีความรู้และทักษะด้านคอมพิวเตอร์เป็นอย่างดี อาชญากรรมคอมพิวเตอร์แบ่งเป็นสี่ลักษณะ หนึ่ง การเจาะระบบรักษาความปลอดภัยทางกายภาพ ได้แก่ ตัวอาคาร อุปกรณ์และสื่อต่างๆ สอง การเจาะเข้าไปในระบบสื่อสาร และการรักษาความปลอดภัยของซอฟต์แวร์ข้อมูล สาม เป็นการเจาะเข้าสู่ระบบรักษาความปลอดภัยของระบบปฏิบัติการ สี่ เป็นการเจาะผ่านระบบรักษาความปลอดภัยส่วนบุคคล โดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นช่องทางในการกระทำความผิด สาเหตุเพิ่มจำนวนของอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศด้านต่างๆ มีความซับซ้อนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเครือข่าย เว็บไซต์ โครงสร้างคอมพิวเตอร์ ตลอดจนระบบปฏิบัติการ และแอปพลิเคชันต่างๆ ในปัจจุบันมีการทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้น จุดเชื่อมต่อที่โยงในเครือข่ายของหลายองค์กรเข้าด้วยกันมีมากขึ้น เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้โจมตีมีโอกาสเข้าถึงเครือข่ายผ่านจุดเชื่อมโยงเหล่านั้นได้มากยิ่งขึ้น แฮกเกอร์ หมายถึง บุคคลผู้มีความรู้ในระบบคอมพิวเตอร์เป็นอย่างดี สามารถเข้าถึงข้อมูลในคอมพิวเตอร์ โดยเจาะผ่านระบบรักษาความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์ได้ แต่อาจไม่แสวงหาผลกำไร แคร็กเกอร์ แคร็กเกอร์ หมายถึง ผู้ที่มีความรู้และทักษะทางคอมพิวเตอร์เป็นอย่างดี จนสามารถเข้าสู่ระบบได้ เพื่อเข้าไปทำลาย หรือลบแฟ้มข้อมูล หรือทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์เสียหาย รวมทั้งการทำลายระบบปฏิบัติการของเครื่องคอมพิวเตอร์อีกด้วย การป้องกันอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ หนึ่ง การว่าจ้างอย่างรอบคอบ การแยกหน้าที่รับผิดชอบของพนักงาน สี่ การจำกัดการใช้งานในระบบ ห้า การเข้ารหัสข้อมูลและโปรแกรม กฎหมายอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ หนึ่ง การเข้าถึงโดยไม่มีอำนาจ การฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งกฎหมายนี้อาจเกิดได้หลายวิธี เช่น การเจาะระบบเพื่อทำลายระบบ หรือเพื่อเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูล หรือเพื่อเข้าถึงข้อมูลที่เก็บรักษาไว้เป็นความลับ เช่น รหัสผ่าน สอง การลักลอบดักข้อมูล การลักลอบดักข้อมูลโดยฝ่าฝืนกฎหมาย เนื่องจากมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองสิทธิความเป็นส่วนตัวในการติดต่อสาร ในทำนองเดียวกันกับการติดต่อสื่อสารรูปแบบเดิมที่ห้ามดักฟังโทรศัพท์ หรือแอบบันทึกเทปลับเป็นต้น สาม ความผิดฐานรบกวนระบบ การรบกวนทั้งระบบข้อมูลและระบบคอมพิวเตอร์ โดยมุ่งลงโทษผู้กระทำความผิดที่จงใจก่อให้เกิดความเสียหายต่อข้อมูลและระบบคอมพิวเตอร์ โดยมุ่งคุ้มครองความครบถ้วนของข้อมูล และเสถียรภาพในการใช้งานหรือการใช้ข้อมูล หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่บันทึกไว้บนสื่อคอมพิวเตอร์ได้เป็นปกติ สี่ การใช้อุปกรณ์ในทางมิชอบ ครอบครองอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการกระทำความผิด เช่น อุปกรณ์สำหรับเจาะระบบ รวมถึงรหัสผ่านคอมพิวเตอร์ รหัสการเข้าถึง หรือข้อมูลอื่นในลักษณะคล้ายคลึงกันด้วย